ป๋องแป๋งเป็นพี่แล้วครับ นิทานที่สอนให้พี่รู้จักดูแลน้องช่วยแม่ ใช้วินัยเชิงบวกกับพี่ให้รู้สึกดีกับน้อง ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เป็นการสอนโดยเน้นใช้ความรัก ความสัมพันธ์ที่ดีทำให้รู้สึกอบอุ่นใจ อยากทำตามไม่ต่อต้านสิ่งที่พ่อแม่สอน โดยวิธีง่ายๆดังนี้ หนึ่ง ชื่นชมลูกที่ช่วยดูแลน้อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ เช่น กอดน้อง หอมน้อง ห่มผ้าให้น้อง หรือช่วยแม่หยิบผ้าอ้อมให้น้อง สอง ชื่นชมลูกที่ทำตัวดี น่ารัก เป็นการแสดงให้พี่รู้ว่าพ่อแม่เห็นเขาสำคัญเสมอ สาม ใส่ใจและให้เวลากับลูกเสมอ ชวนคุยชวนเล่น ถามไถ่หรือหยอกเย้า สี่ แสดงความเข้าใจลูก ให้ลูกรู้ว่าพ่อแม่เข้าใจเขา หมั่นสังเกต ใส่ใจพฤติกรรม และความรู้สึกของลูก ให้ความรักความเข้าใจอย่างเท่าเทียมทั้งพี่และน้อง